เฮ้ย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 ทำอะไรวะ
เฮ้ยมึงยุ่งอะไร
น้อง มันน่าจะวิ่งเข้าป่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยมึงอย่ามานะเว้ย เฮ้ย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 ทำอะไรวะเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุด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 
เฮ้ยมึงยุ่งอะไร
น้อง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 เป็นไร น้องเป็นไร
มึงเสือกอะไรด้วยฮะ
เฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่ถูกนะน้องก็เป็นนักเรียนนะเป็นเยาวชนนะ
อยู่ชนอะไรแฟนกูไอ้อย่ายุ่ง
เฮ้ยน้อง
มึงอย่ายุ่งไอ้มึง
เฮ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ย มึง เอ้ย มึง เฮ้ยมึงอย่าหนีดิวะมึงอย่าหนีดิ มึงมามึงมา เฮ้ย เฮีย แม่งไปไกลว่ะ น้อง ไปไปแจ้งความน้องไป
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
มันวิ่ง มันน่าจะวิ่งเข้าป่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยมึงอย่ามานะเว้ย กูกำลัง โอ้ย โทรหาตำรวจก่อน น้อง น้องน้องพี่ว่าไป สถานีตำรวจกันดีกว่า